สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้กันในเรื่องความปลอดภัยในยานพาหนะนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็เลยมีกิจกรรมการระบายสีภาพยานพาหนะนะคะ รถยนต์นะคะ ซึ่งเป็นยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ก็มี 1 ค่ะ สีเทียนนะคะ2ค่ะ ใบงานภาพรถยนต์อันนี้นะคะ รถยนต์หรือว่ารถเก๋งนั่นเองนะคะ ขั้นตอนนะคะ ลูกๆก็หยิบสีเทียนนะคะ มาระบายสีภาพรถนะคะ ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ วันนี้คุณครูใช้สีแดงนะคะ คุณครูก็จะระบายส่วนของตัวรถเนี่ยด้วยสีแดงนะคะ แล้ว นะคะลูกๆนะคะระบายจนเต็ม ภาพนะคะไม่ให้มีสีขาวนะคะ ระบายภาพให้หมดให้เต็มเลยนะคะ คุณครู ระบายเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวรถคุณครูระบายด้วยสีแดง กระจกรถคุณครูระบายสีฟ้าค่ะ ล้อรถยนต์คุณครูระบายสีดำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใบงานของคุณครูนะคะ ลูกๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ประเมินชิ้นงานของตนเอง และก็ให้ผู้ปกครองประเมินชิ้นงานนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็อย่าลืมส่งภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ